บอกระเบียบการระเบียบการผู้ที่ผู้ที่ศีกเมื่อบวชบัตรประชาชนกับตัวเองพร้อมแล้วบพิการบมีคดีมาโหลดหลวงพ่อสิเป็นเจ้าภาพบวชให้ดอกสถานที่นี่เป็นสถานที่ฝึกตนฝึกค้นให้เป็นพระฝึกให้เสียสละ มา <c oughs> ปฏิบัตชาชนกับตัวเองถ้าพร้อมแล้วมาโหลดไผสิอนุญาตบริญตัตมาโหลดและขึ้นยุกข้าว่าตัวเองมีความพร้อมมีความศรัทธามาเลยแ <c> ล <oughs> ้วก,กะบ่มีคดีเด้อทอ้างี้มีมาแล้วกคือมันแล้วไปแล้วก็ได้คือเก้าแต่สถานที่นี้บ่ให้โอกาสพุทธศาสนาบ่าให้โอกาสเราไผเสิให้โอกาส แล้วก็ให้ทองข้ามขอบวชข้าขออุปสมบทได้โดยตัวเองเข้ามานีนแลก็ให้ศึกษาอริยวินัยศึกษาอริยวินัยศึกษาพร้อมกันกับการปฏิบัติไปพร้อมนั่นแหละแลกอยังอีกหลักวิสุ์ที่มักอริยวินัยตีคููกันไปแนวทางปฏิบัติ ของของเองแนวท่างเหตุแต่จะของคนเราเองแล้วก็ว่าตามธรรมเนียมมันว่าจะให้ยูหาพันษาสะก้อนจังเที่ยวออกไปถ้าฝึกตนเองดีแล้วเป็นแล้วบ่ทองถึงหาก็ได้เพิ่นเบิ่งยูดอกเพิน่นเพิ่นสห้ไปเพิ่นงไปดอกบ่ได้กักขันภายได้ดอกแต่ส่วนมากเนี่ยแบกความรู้มากมาแค่ว่าได้บวชแล้วกูสิอ,ออกไปแสดงอภินิหาร เอออาทิตนีหอนอาหารดอกเอแอยากจะมาเป็นคู่จะมาเป็นอาจารย์จะมาตำนี้ตำนี้มึงนี่ตำนี้ผู้อื่นเออตำนี้เพิ่นตำนี้ลายๆอยังในตำนี้เออเราจะลืมเด้อคเว้าหนากับคเว่าหลังมันจะตรงกันเด้อตรงกันหรือว่าตรงกันเบาตลอดคำวบาหนาว่าผมมีความศรัทธาแนวทางปฏิบัติอาจารย์พูดตรงดีถูกฤทิตฤทิ์ไซผม ได้อาทิตย์นหนึ่งสแสดงอภินย์หนึ่อนหล่ะเท่ามาดาบ่แนวนันแนวนีเดี๋ยวบาดาดี่ว่ามาด่าดินี่แหละจังว่าํำเบาหนากำเข,ข้าว่ขำเบาหลังมันตรงกันเด้อพอไรกันไรเลยเดชว่าหละ่ะบมิดเกี่ยวกับฟันสาหรือบากลางด้แต่เห็นบ่ถือหลับบ่ถือภาวิในเด้บัเป็นบ่ถือใจบ่มีใจทองเราเองมันได้ํำบวช ทองคําขออุปสมบทขอบวชได้โดยตัวเองแล้วพร้อมแล้วเท่ากับอุปชาเิ่นพร้อมตลอดดอกขึ้นยูกับพวกเฮาสิบพอร้อมหรือว่าพอร้อมสําหรับผู้สิมาบวชบได้มี่าใส่ใจเด้อบได้เรียกว่าเอาโตมาโหลดสาม0มื0นสี่0มื0นหามืนมาสืบบวชให้บบแมนแบบนั้นเด้อผู้ใดอยากให้ลูกบวชหรือว่าลูกกับมิสท่าพร้อม เราจาเป็นต้องมีเงื่อนดักมพรา็จะเป็นเจาภาพให้บื่ออดดอกคนเป็นเจาภาพอึดตะค้นบวชเนาะถ้าผู้ได้วาบวชมันสบายกับมามาเบิ้งเออเด้อผู้ได้วามันสบายแม้แล้วไปเห็นอันบฮอ้จักยังพวกขีดถูกุูัทางผเลืองห่มหมาบื่ออดไ่อยากได้เข้าไปแล้วก็บบอกบสอนกันบม่มีแนวออกไม่มีแนวสอนว่าวบรมอียงกันเออยินน้ำชากาแฟอย่างกินน้ำดื่มนม โอ้วันตินน้ำบนันน้ำเมือ่อไปเห่นหวยเห่นมวยเล่นหหเลนหเล,นเล็กยังอยผุนเว,เวิ้งเวิ้งวากวากู่ตัวถีบตัวแดนแต่ไปยังสันมันบัไร้จัดยังดอกแล้วก็บ,บ่มีการจัดการจัดงานลักษณะว่าให้แห่ให้แห่ให้จังหมอระสบครบงันกับบมีเด้อแต่มียังสันไปให้เราเองจะไปดูใสกับไปจั่ว่าบอกว่าจำเป็นต้องว่ามีเงินจังสันมีเงินจังสี่บอมีเงินกับสร้างว่าตาใจพร้อมข้นพร้อม ใช่พอมกายพอมคือบอพิการคือบอพิการบ,รารบร่เป็นตาบอดขางหนึ่งกระสรังหูหูกินหูขาดหรือหูแหว่งปากพื้ดานโบพิการทั้งแขนทั้งแขน,ท,แขนทั้งข,นงขา,งงขางนีเอินว่ากายพอมขบอาการที่เพิ่นบัญญัติไว้อยู่ <c oughs> นิวเมื่อขาดหน่อยหน่อยก็บ่าเอาคอเดียวก็บ่าเอา <c oughs> อเด้อเพิ่นป้องกันไว้ที่ห้าเป็นยังคือเข้มคนก็บ่าเข้มคนเท่าไรผู้ใจเจ้า มันว่างแบบแผนแนวท่างไวอย่ง้เข้ามาแห้งกันเกิริยามาระยาทถูกอย่างเข้าประเด็นร,กรักษาแค่ว่าเข้ารักษาตัตเข้าเองเข้ารักษาพระวินยัยที่พุทธเจ้าว่างไวเออบุคคลที่พาท่านมีศรัทธาก็เกิดศรัทธาใดการเดินการนัง่งการกินการฉันกันยังกันแล้วแต่ที่มันเมื่อก็สวยงามก็น,น้อมน้ำค้นเขามาสู่ศรัทธาข้าเขาศรัทธาแลก็บระม่นไห้มาศรัทธาเฮาดอกให้ศรัทธาพระพุทธเจ้า สัทธาหนท่างปฏิบัติเพื่อการปนทุกเออแต่ว่าถ้าเ้าเบิง้งวอย่างแล้วตวอยางว่าเป็นตาเอามันก็สิเป็นตาไปเห็นน้ำอยู่บอกสัตวอย่างอย่าลืมว่าอัตลรรักษณ์ของผู้สื่อทอดพุทธศาสนาเออมันก็ต้องดูดีแต่ภายในขอจซะกอนส่วนภายนนั่นน่ะเออแต่จังหนึ่งดอกถ้าคนมันมีกิริยาภายนอกแสดงออกมาสวยงามแล้วเรียบร้อยการเดินการกินการนั่งอยังก็แล้วแต่น,นี่ที่ว่าท่านนั้นมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อย เรารักษาพระวินัยของพะพุทธเจ้าเพื่อน้อมนําเป็นคติเป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นเห็นแล้วก็เกิดความศรัทธาในสายตาสักคนหนเดยเ,เดินบินฑบาตนี่ก็หม่มคุ้มอลิมณนทนเออยางก็ต้องยางกลมๆเอาตามพระวินัยนเนา้าเอาตามนั่นเดีเยวิ่งเฉพาะในบาททอดสายตาไปเฉพาะแผลเหลือตาดูปลายจมูกตัวเองสายตามันไปสุดใสยอยู่ประมาณว่านหนึ่งของเจ้าของ บอลเลี้ยวคุณเลี้ยวพี่งอคุณงอพี่พว้โว้เวเว้แรนตัดหนา้าตัดหลังเป็นแบบนั่นแหละเบื้องแล้วมันก็นง่ามตาเออเป็นที่นาขรรพบุคคลที่สืบทอดศาสนาเป็นที่นาศรัทธาในคําสอนพุทธเจา้าว่าเพิ่นสอนใดเนะเาะเ้องเหตุตามมาล่ะทังสัส้เวลาเข้าไปคุณมาพี่ให้ถือผ่าให้เอาผ่าปกไลแน่จะไปหาเลี้ยนแบบผู้เพิ่นรุดพนไปแล้ว หาแงคนไปหาเลี่ยนแบบผู้พนรุดพนไปแล้วเด้ออันนั้นมันเป็นกริยาในการสั่งสอนหรือปราบมานะทิฏฐิของบุคคลที่มีมานะทิฏฐิมากแต่ว่าเกิดประโยชน์ชถ้าแกผู้นี้มีมานะทิฏฐิรุ่นแรงได้แล้วคนผู้นี้จะนาประโยชน์มาสางสาธารณะแกผู้อื่นใดอีกจังสี่เด้คือครูบาอาจารย์่นเบาข้าหยาบภาษาโลวไวหยาบถ้าบ่เบาจังสันบอกว่าอีหามึง แล้วน,นั่นอันนี้ที่เพิ่นบอก,กนักนักใส่หรือว่าแสดงกิริยาคือ่ายเดี่ยวกาดใส่นั่นนะเพื่อนต้องการปราบมานาทิฐิของบุคคลอแต่ว่าผ,ผู้ผู้บางคนมันบด้หรุดพ้นมันไปแสดงเอาเองอแสดงเอาสัมทาแสดงนั่นแล้วก็เอายกอ้างอผู้่นรุดพ้นไปแล้วมาอ่างเพื่อสนับสนุนการกระทําและความคิดเห็นหรือคําวเบาของเจ้าของ,ขอองเด้ี่เาเห็นหลายๆอย่า,านกันนี่เออกินยังงา,ง,างามงามงามเขาแบบบดา รักษาภายในุทธเจ้าเดื่อเนเออแต่ว่าไปยกเหตุผลผู้อื่นมาอ่านเนี้เพื่อสิสนับสนุนการถ้าทำของ,ของขอว่าจะคล้องกันรุดพลคือพลว่ามันเม,มาดาดื่อธรรมดาได้แต่เฮาเบิ่งเบิงหลายหลายอย่างนั้น,น,นพวกเขาน่ะเหตุเป็นตัวอย่างเอาไปไทยมาใสา่ไก่มีผ่าปกไล่ปลกคุ้มไล่ไปเร่ต้องไปโซ่สะดงสะดือน,นั้นนี่ล่ะแม้ทั้งท่าการลงผานสิ ถ้า <c oughs> ห้าผูกประคดเอวน่กาให้มันยืดเลยสะดือขึ้นมากทับเหนือสะดือเอาไว้ส่วนสนตีนผ่าของสมบงสิก็ให้ยืดระหว่างครึ่งแข้งอย่าเลยครึ่งแข้งขึ้นมากทางของบ้องจักนั่งกะเอาหนูมือจะของเองคืบลงไปคืบหนึ่งจากหัวเขา่าจากกระดูกหมักสะบ้าหัวเข่าสุดปลายสุดคืบลงไปเห็ดสั้งส้นะลเห็ดมันบ่บ่แม่งของอยากเลยละ่ะ บางมันของยากหรอกเฮ็ดไปมันก็ชิ่นเองละละบ้าแข่งเฮาเองนั่นแหละการห่มผ้าคอนข้องผ้าต่างๆกับเบิ้งเบิ้งรุ่นพี่เพิ่นเฮ็ดนะเออรุ่นพี่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นข้องผ้าแบบใดห่มผ้าแบบใดก็เบิ่งตัวอย่างกันนั่นแหละตามีก็ให้เบิ่งเอาเป็นอย่างเลยเป็นตัวอย่างเลยตาหมี่หูมีก็เบิ่งเอาแล้วก็โวกๆเวกๆจังสี่ก็บ่ได้ให้มีเด้ แล้วก็บ่ได้ให้ไปครุกคร่คือขน้องซึ่งกันและกันถ้ามีธุร่ายังกันนิดๆหน่อยๆก็ออกจากกัอ,อบักโกบหัวหน้าหามบักฮานี่โบกๆเวกๆ,ๆกันขึ้นมึงหองหาหัวหามึงยังบักฮานี่เออมึงคึกศึก,กขนาดบ้านบวชได้นี่บวชแล้วมึงจะเป็นน้ำในสัยใส่้านั่นอะไรได้ผู้ใดอีกสมชายวะ มึงก็นสนับสนุนแบบบอก้านนิก็เลยแม่นเบิร์ตสุดสิมัตั้งแก่งยังยู่ดีว่าไรได้ <c oughs> จันแหลกลางนั่นมาทำงานก็นคือมันเสียงเกิดจากการทำงานอันนั้นอันนี้ตั้งคือขน้องพักกันห้องห้อย่างห้องหาสแตกดุวบกูยุกลไกๆกูก็ยังห่องนิ้โอ้มันมวนขนาดนอกปากฮาสั่นแล้ว เท่าผู so first, ้ใดมีศรัทธาลูกมีศรัทธาเม่มีศรัทธากายพร้อมบ่พิการบ่หูหนวกบ่ตาบอดน้าโลดบ่ต้องมีเงินอย่างดอกบัตรประชาชนกับตัวคนนั่นแหละกายพร้อมใจพร้อมมาเป็นเจ้าภาพให้ดอกทุกๆคนนั่นแหละที่เขาล่อเป็นเจ้าภาพเพื่อหนึ่งยังว่าจะ่าคิดยากว่เสิเอาอย่างมาเอานั่นเอานีมามีนั่นไม่นีมาบ่อึด ผ่าอยู่นี่เออห่มยู่นี่ผู้เดียวตายเลยมันหนักมันทับ <c oughs> ธรรมดาบะสำหรับผู้อันมีศรัทธาเด้อจะปวดมาลดนี่คือระเบียบหนึ่งคืออันนี่แหละก็บอกไปแล้วละว่า <c oughs> แต่บม่มีคดีมีคดีบ่มีคดีมันก็ตัวอะไรดอกค่ะมีการไปแจ้งความไปตามโรงพักไว้แล้วเขาก็เอาบัตรประชาชนเจ้านี่ยเอาเลขบัตรประชาชนเจ้านั่นติ ให้เขากดเบงิงสอบประวัติมันก็ะไรพืดพืดพืดเกิอมาคออดีนี้ผ่านแล้วคือบอกโก้ังิีๆคดีผ่านแล้วเออมันก็ขาคขึ้นมาทางใดก็หา,านมันก็ยังอยู่ใดเนาะมันผ่านแล้วดิยากว่ากหลับเรื่องสั่นแล้วผู้มีอยู่กับมีแต่ว่ามันผ่านมาแล้วจริงๆเขากลายเปโอกาสกลับตนเป็นคนดีเลยเตือนไพ่เด้อเตือนไพ่กวนแก่งข้อเซ็นเตอร์เนาะ อันนั่นเดอ้ออันใบการใบเสียงเงินไฟฟ้าที่เขาเน็บเน็บไประวังเดอ้อพวกเจ้าเอ๋ยตรวจสอบให้ดีเดอ้อสูม,มือนน่มันเห็ดแผนไม่ขึ้นมาอีกเด้เอ,อเห็ดคือบดถูกอย่างแต่ว่าสิไปพิดอยู่ตรงหมายเล็กบัญชีทสิจะโอนเงินเขาตาโอจืจอว้ดีๆเนี่เดอ้เอเพราะเป็นตาแล้วเด้ยสมมือหนมันธรรมดาเด้เอ,อเข้าไปเสียบใบเงินบาลหฮาวาจำดอก อันหมายเลขบัญชีหมายเลขบัญชี่สี่ห้าสี่สี่ห้าสี่โอนเงินเขาในการไฟฟ้านะ <c oughs> ม,มีผู้ใดจําดอกอยู่นี่แต่หมายเลขบัตรประชาชนเจ้าของก็ยังประจาสี่ภาษายังกับเนื้องสันน่นเนาะแ <c oughs> ม้ว่าตาโอเจ้าจำหมายเลขบัตรประชาชนจะได้ปะแล้ว <c oughs> จังสัน่นเหรอใครสิตายแล้วยังประจำเห็น,หนบัตรไหัวทองเอาเนี่ยเราไปแล้วจังสัน่นเหรอเราให้ระวังดีๆเด้อ ถ้าบ่ามันใจไปเสียอาอยุการได้ฝ่าโรดเั้งสิบบาเสียลายจากบาละมันหลุดเอาบาทเดียวเลยเด้สองร้อยยังสี่เท่ากับกดสองร้อยยุแต่วันออกเบดเลยนีนีเตือนไพยเลยระวัวงดีผู้ใดนันนั่นก็ยะม่มันมีมาแล้วใครตัวมันบอเงินหลายเพื่อนั้นเออที่มันแจงมาเงินมันบ่หลายออกเบดเลยบ่หล,ยบหลายกับหลายกับบหลายกับสองสามหมื่นอยู่เด้ออกคือเดียวเบดเลยแต่ <c oughs> <c oughs> เตือนไพยอันหนึง่ง ้วก็ทําเป็นคนหลุจักเด้อจังมันไปเอาเบอร์มาทางใดคุ่นแปลงเป็นสมชายมาขอ,อยืเมเงินนั่งสี่ือบได้กูก,ก็เลยเพราะสันสดามันบอกแต่จริงมันบัลูหลังยังเด้คุ่นมันเป็นเถียงก,กันกับเมียมันอยูุ่นแต่พอโทรไปก็เลยบัลูย่งสั้นแล้วได้เบอร์โทษมาแอบอ้าง่าเป็นนันเป็นนี่บางที่ก็ว่าสื่อของอยหันบางที่ก็อันนั้นอันนี้บอกพ่อบันนัน่นงนี่วิธีหลายวิธีเด้อ ยาเตือนไพ่ตัคอนเด๋ยนนี้ระวังเรื่องอันตัวนี้มันมากม่เนี่ยตัวอันยังอันสลิปเสียา่าไฟฟ้าเดอ้อย้าไฟาระวังอยู่ดีนะครมันบ่อเสียเวลาบันไดดอกอันซ้ำแลนไปอันอันแต่เฮาเก็บเงินมาตลอดชีวิตเท่าอย่ที่หม่องมันเสียเวลายิ่งขวาเันบล์แลนประหลดบางการไฟฟ้ฝ่าผลหลดถ้ามันบ่อแมนมันก็ดีขึ้นหน้ามันก็บอกว่าบ่อแมนถ้าก็เสียตามเก่าชื่อไว้ แต่ล,ละคนนี่มาแบบไม่อีกอย่งแบบ <c oughs> แบบหาหลอกล่วงในวัดเด้อเออพวกโรบโรบเหมือนเด้อพวกพวกหลอกล่วงในวัดเออแบบว่าสีเอานั่นเอานี่มาถวายเออแล้๋วบางสีมาถวายเขาเป็นลอยล้านไหมเออบัตรจีคอน้ำหฮาวางโอนคานลดลดให้สี่พันหาเกี่ยวละสี่พันหาเงินสี่พันห่านมีแต่ว่าจิถวายเป็นลอยล้านกูกับเงินหลายเนาะ ให้ติดต่อพวกนั้นให้ติดต่อพวกนี้นีน่แหละแจกแจงให้ทุกพวกวัดทั้งหลายเดอ้อฟังไว้ <c oughs> เขาจะหลอกว่าจะเอาต่างๆนั้นาสารพัดนั่นแหละมถาถวายเขาจะเอาความโลมาหลอกเดอ้อแต่ของก็อยากได้อยู่แล้วชั่วว่าตู้พระไตรปิฎกเท่านั้นหรือว่าบ้านนอกดาวเท่านี้สร้างกุฏิเท่านี้มีวัตถุโบราณของเก่าเท่านี้มันไล่ไป อย่างคุญแก่กันโงตู้นาฬิการุ่นเก่าหรือว่าของสะสมโบราณโอ้ยไล่บิงแล้วจดดบิางรายการแล้วโอ้ขนาวณเบิงที่นี่กันต้าโต๊ะยังโต๊ะมาจากที่ไล่มังกรล้วก็โต๊ะอันโอ้มันสุดละสิบล้าน,นได้สูว๋ว่ะสิบชุดสัน้นหูลอยล้านละไดทนี่วะธรรมดาบ่หลายครับรถปิกอัพคันหนึ่งโตโยต้าเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไป และพร้อมกับเงินหนึ่งล้านบาทผมจะไปถวายวันที่เท่านี้แต่ผมจะเอาของมาก่อนลังสี่เด้คือพนจะเอาของมาให้ห้าก่อนแล้วพนติดตามมาอีกจกัเกเจ็ดมือไพ่ายหลังพนจังสีมาสิตมาถวายรถยครับธมาถวายเงินล้านหนึ่งจังสีนาพนว่านา่ะเออแต่ว่าตอนเนี้ยลูกน้องผมติดขัดปัญหาเออกําลังขนของขึ้นรถดูถ้าแก่รถต้องการเที่ยวเที่ยวหนึ่งนั้นสี่พันหา รถทั้งบทที่คนคองมาให้เนี่ยสิบขั้นดีธรรมดาบ่เออเอาเงินสิบพันหาบ่มีไหมือถาวายเขานัา่นลอยหลานเนาะอยากให้ทั้งวัดเนี่ยโอนไปเห็นบ่นี่ก็ให้ละว่นเดอ้อเออสเหลืองหนึ่งกูก็ว่าเสียเด้อบานจื้อไว้เด้อวัดใดก็เลยได้เออสิให้เขา่โอนไปเอาเพื่อสิเพื่อสิได้สิ่งน,นั้นสิ่งนี้มากบ่มีทางฟังไว้เนี่ยเด้อพวกนั้นก็นดีเด้อพวกวัดต่างๆหรือว่าคนนำบ้านนั่นก็นกนตาม เขามาหลอกมาตัวแบบนั้นอย่างได้ที่ดีใจอีกประเภทหนึง่งยาไปลงให้ผู้ใดเห็ดกระถินผ่าปลาเด้อเออบัญชีเขาบดใส่บัญชีเฮ้าเด้อนี่อีกอันนึงเด้อที่ว่าเมื่อขอจัดกระถินเมื่อขอจัดผ่าปลาซ่องแต่นั่นเนี่มันจะเห็ุเป็นตายโตไปเลยเด้อเขาบด้เอาเขาบัญชีวัดว่าทันเด้นี่มาติดต,ต่อแบบนั้นแบบนี้ระวังดีๆพวกนี้พวกวัดทั้งหลาย ฝึกหัดปฏิบัติเอาเองเถอะอันบัรจะไปหาจากใดดิังไปหาเออเขาเห็นว่ากำลังก่อสร้างาเขาเห็นว่ากำลังขาดนั่นขาดนี่เขา,าสิ่มาสืบเบืเอ้องค่อนเด้อสืบเบื้องจังสันยังสี่อันนั้นนี่ล้วเขาสิโทรหาผู้ใดผู้หนึง่งอ่ามันมีแบบสืบว่ารายละเอียดห้เสียเ,เอานั่นเอานี่มาให้ยังสันยังสี่จังเขียนว่าเล็กหรือยังเขียนว่าเล็กเท่านั้นมัดเล็กเท่านี้ เลขสองหุนสามหุนหกหุนเท่านี้เท่านี้เฉยไรไปกระเบื้องเท่านั้นอันนั้นเท่านี้เด้อ่าแต่ว่าตอนเนี้ยบางที่ทำทาว่าเป็นค้นขับรถอ่าผมเห็นรถยางแตกอยู่ที่นี่ยางรั่วอยู่ที่นี่เออผมบ่มีเงินอา่าใจายครยางเขาคครยางสองพันจังสีน่ะเออม่ว,ว่าหลายเด้แต่ว่าพวกเจ้าไปกดโอนเลยเราหลูดออกเบดเลยเด้อจังสี่ก็มีเด้อแต่บ่เสออยยางแค่ยางหลับบ้าน เด้ออันใดที่เป็นแนวนี้นั่นน่ะคนบ่งหูจักจะไปโอนให้กันหูจักกันดีแล้วสนิทดีแล้วตั้งห่าเออเขาติตตัวฟังไว้เด้อแต่แต่ละหม่องแต่ละวัดที่มมการก่อสร้างเออเขานี่นางสาวยู่นี่เลยได้เฮาบ่ตัวใจไหเได้เนาะเออภาวานาเอาในาหูดังเลยได้เนาะยายจอยเออเอาอยู่ในหูดังเท่านี้แต่ว่าก็เกือบักสมช่ายหลอกไปอยู่เด้เมื่อกี้ นิดเดียวงเดีย่จหัวใจว่าเอาเท่าไหร่นี่โม้เสร็จเปิดเลยกูบลายดอกหาสิบบาทไม่อยู่ในหัน <laughs> เสร็จก็เสร็จเสร็จดาสิบบาท <laughs> แหละเตือนไั่แต่ละคนที่ฟังอยู่นั่งไปคิดเออว่าต้องไปเปิดแอปเอ,อิบแมงยังหละบันเนาะไปเบิกเอาโหลดธนะาคารโหลดยังเกิดเลยแต่ขนาดในธนาคารมันก็ยังสัตว์กันได้คนธรรมาดาดิ ผู้จัดก,การในธนาคารกนยังรวมมือกันกันกบพวกเขาได้ไว้ทั้งมดาเด้อมันไห้ใจยังบ่ได้ละเออหาใหา้ฝังดินเอาไว้คือบโบราณลด <c oughs> เป็นีงสั่นตัวนอามันเงินอิหลีได้ไว่าธรมดดาได้มาใหม่เด้ฟังดีๆเร้อเกี่ยวกับใบเสียงเงินคาไฟ่ทางอนันแอปเอบอันอย่งเด้อตัวนี้เป็นตายานตัวนี้แล้วทุกคนบริจึอเด้หมายเลขบัญชีของการไฟฟ้า เน่บอบริจือได้เคยเหตุอยู่แล้วมันบัตรติตอกที่ตอกต่าไปแค่เดียวนั่นร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบาทสองร้อยบาทสามร้อยบาทพันนึงสองหมื่นสองหมื่นก็ว่าไปเออมันก็เหตุเป็นประจำอยู่แล้วบัตเขาสวมร้อยหมายเลขบัญชีมันบัตเป็กมันตเก่าเด้อไปรถบัเสียเวลาบันไดดอกแต่ว่าสิเข้าเสียเวลาเก็บเงินมาทางชีวิตทีมันเสียยินกว่าอีกมันธรรมดาแหละมันจังหวะลายอย่างถึงเตือนไผ่เขา เขากะเตือนเขากะแจงไม่เข้าหลับสาบขอมูลอันนี้ไว้นะก็เลยอยากเตือนออกไปแต่ละคนแห้ระวัาตัวเอง <c oughs> มันติททำท่าเป็นมูมั่งทำทา่ามันยืมเงินมั่งทำตัวมันเองเอือนว่าแอบแฝงทำความรู้จักว่าผู้นั้นผู้นีู่่ซื้อนี่น,นี่หละอันตรายหลายเป็นเดี๋ยวนี่นี่มาแบบไม่แล้วเรื่องของเรื่องของไฟเลามันมันเนบขาไฟไ้เ้อ คนเ้าตกเ้าต้องรูดวงนาไว้ก้อนจังสีดีแก้ไขตนเองไปโลดไปเสียเอาโหลดทุกการไม่ฝากไปโลดเป็นน้งสันบริษัทเกียในเซเว่นาก็นน้าต่างกันยังงานนั่นดีบางทีงตำรวจผ้าเห็ดกันยังกันยังพลาดได้ไหมออตำรวจเป็นผู้ผ้าเห็ดสำเดียดทั้งก็ะดาดีโอ้ยมีสุนแนวเนาะอย่างสันแต่ว่าเปลี่ยนไฟจะเสื่อยังไงๆโทษมากยืมโทษมากนั่นโทษมากนี่หรือ นั่ๆของพวกเข้ากับคือกันเห็นบ่เอออย่างคนพิการป่วยแล้วทรงบัตรประชาชนแล้วก็รูปภาพนอนป่วยติดเตียงแนวนั้นนี่นี่แล้วขอแเราก็บไม้เล็บัญชีมาจังสิอย่าไปโอนให้ได้ไปก็ได้เออผู้จริงก็มีผู้ปลอมก็มีมันสิเบิดเลยอยู่ที่เออมันก็เลยเป็นป่ว้ใจอีกอย่างที่ว่าขอเงินซื้อนมให้ลูกมั่งหรือ ผู้ป่วยที่เตียงมั่งก็ถ่ายลูกพิการหน้าเฮ้าเบอ่งเราไม่ไมยเหล็กบัญชีมาหนึ่อ <ừ. S 1> มันเกิดจะไปเหตุเศร้ามันมาหลายรูปแบบหมดเกินไพไวทุกคนรักษาตัวเองนั่แหละวาตต่เฮ้าบ่โอนออกบ่เป็นยังเขาขอไมยเหล็กบัญชีเขาขอไปโลดวาตต่เฮ้าจะไปมีรายการโอนออกตัวเนี้ยนะเฮ้าก็เปิดู่แล้ว,ดดลวไมยเหล็กบัญชีเขามีแต่เอาเนาะ เป็กสั่นเลยเจ้าไว้ใจอยคิดพอว่าน้อนี่อีกสามเมืองสิคิดออกปะนี่สมองใส่เดือนนั้นนี่เออจออบตาตาไห้เนี่ยเขามาไลไเนาะกับยายลมถางปลาไผ่ไปพร้อมไห้ไปต้องกันเอ้ยอะไรพ่อ

esi ado Vertinee atatxirisadit can coração vaccancino cacah ar löpemawak hantib ayu accountsTelefaso atlan fellow away g c o l l a n g साफ़का पुत्ता तुःखा विन्या साफ़का सुति पवन्तुके ःवा तुसाफ़का मांकाला न ा क ा न ् त ु स ा फ ़

นะอุปุตตานะมัตตุภูติยานะโมพุานะโมุติยานะโมสัตตุตตะยาเจเจนะเจนะปุตารสโหตุปุตาสังมะทอโลเตเตังจัจจโลัสสิมานะสัมภะวิเ

とこれ。<noise>